สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับไอซ์นะครับ WinRockeR Channel นะครับวันนี้เราจะพามาดู UFO นะครับผมใน Gtaonline นะครับผมเนี่ยเพิ่งไปดูในไอต่างชาติมานะครับว่า patch ไอ หนึ่งจุดสามจุดหก เนี่ยมันสามารถขึ้นไปดู G ไอ UFO ได้นะครับน้องๆลองเอาไปดูกันนะครับแต่นี่คือมันน่าจะเป็นบั๊กด้วยแหละพี่ช่วงนี้พี่เข้าเซิร์ฟคนอื่นไม่ได้เลยเว้ยแล้วแบบพี่ติดอยู่ในเซิร์ฟนี้เว้ยแต่ถ้าแต่ถ้าเราไม่แน่ใจนะเดี๋ยวพี่จะลองไปรีเน็ตดูแล้วกันนะว่ามันเกี่ยวที่เน็ตหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจเพราะว่าคนอื่นก็จอยมาไม่ได้นะแต่ใน ที เอส สามเนี่ยพี่คุยกันได้ปกตินะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเอาฮอกันดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาบินขึ้นไปบินกันนะครับหนึ่งฮอมัน spawn ป่ะวะ spawn บ๊อบไอตัวเหลืองๆอะฮออ๋อมันไม่ spawn เนี่ยชิบหายแล้วโอเคมามีอยู่ฮะเฮ้ยแต่มันมีเครื่องบินนะดิผมขอโทรแล้วกันโทรเรียกดีกว่าฮะโทรเรียกฮอครับผมโทรเรียกฮอฮะเอาเป็นอันนี้มาแล้วกันนะฮะโอเคโอเคครับเดี๋ยวเราไปเอาไปเอากันดีกว่าฮะไปเอาฮอกันฮะเฮ้ยไม่ใช่คันนี้สิเออไม่คันนู้นนะฮะทำไมขึ้นไม่ได้อะเฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้อะอะไรอะโอ้โหทำไมขึ้นไม่ได้วะเฮ้ยชิบหายแล้วฮออยู่นู่นนะฮะไปฮะไปฮอฮอตรงนู้นก็ได้ฮะไกลนิดนึงนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตัดคลิปตอนเอาฮอมาถึงกันเลยดีกว่านะฮะโอเคฮะเราพามาถึงกันแล้วนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเอาฮอกันดีกว่าฮะเอ้ยระวังด้วยนะฮะเดี๋ยวชนถังน้ำมันนี่เดี๋ยวเป็นเรื่องนะฮะโอเคเดี๋ยวผมบอก map กันก่อนดีกว่านะครับ map ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผมใช่ปะวะตรงนี้นะฮะนี่นี่นี่ตรงนี้นะฮะนะครับผมเอาชิบหายแล้วจะดีไหมวะเอาซิไปแล้ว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 เฮ้ยอย่าไปขึ้นอันนู้นไปขึ้นอันนู้นขึ้นฮะขึ้นฮะเฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นกันอย่างนี้ดิเฮ้ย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 จ้าอุ้ยจ้าอุ้ยนึกว่าจะตายฮะกินหนมนี่ครับโอ้โหกินหนมฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปที่จุด mark กันดีกว่านะฮะจริงๆเราใช้เป็นฮออะไรก็ได้นะครับแต่ผมเลือกจะใช้เป็นฮอนี้ละกันนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีฐานะไงรวย <laughs> โอเคฮะไปครับเราไปดูกันดีกว่านะฮะโอ้โหโดนยิงกระจกลายเลยฮะกระจกลายนี่กระจกเฟสไม่ได้ด้วยโอ้โหแม่งไม่มีคนตบมุกให้ฮะตอนนี้ผมออกมาอยู่ใน ที เอส อื่นนะฮะไม่ไม่ใช่ดิผมออก ที เอส โอเคนะฮะก็เท่าที่ผมไปดูฝรั่งมานะครับก็จะตรงกับลูกโลกนะครับผมเห็นไหมฮะเห็นลูกโลกไหมฮะนั่นแหละนะฮะเห็นไหมนะครับเออประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับผม แต่ที่ผมเห็นเนี่ยคือเขาไม่ได้นี่เลยนะไม่ได้แบบว่า ค่อยๆแบบ ufo ค่อยๆกระพริบมาอะไรอย่างนี้แล้วแบบไม่ต้องกระโดดเลยก็ได้นะแบบขึ้นไปก็นี่ก็เจอเลยไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กของเกมหรือเปล่านะครับ แต่ก็ต้องลองดูฮะต้องลองดูฮะว่าจะจะเจอหรือเปล่านะครับ ระหว่างนี้ก็บินเรื่อยๆครับผมว่ามันจะสูงประมาณเท่าไหร่นะครับอืมเท่าไหร่นี่มันสั้นมากเลยนะประมาณเมตรกว่าๆเองนะเท่าไหร่เนี่ยไม่ใช่คนละไหล่ ไม่มีคนเล่นมุกอะเขินนะ <laughs> โอเคฮะรอครับตอนนี้ก็เอียงมานิดนึงฮะโอเคเอาให้มันตรงๆหน่อยแล้วกันเนาะ ให้มันตรงๆหน่อยฮะโอเคประมาณนี้ฮะตรงๆฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยตอนนั้นเนี่ยผมเคยทำคลิปไอ้ ไอ้ตามหา ufo แบบนี้แล้วนะครับมากับไอ้ฮันเลยนะครับร้องเพลงนะครับผมแต่ก็ไม่เจอนะครับ ตอนนั้นเป็นแบบเป็นแพทประมาณ หนึ่งจุดสามสาม มั้งหรือว่า หนึ่งจุดสามสี่ ก็ไม่แน่ใจนะครับแสงพระอาทิตย์สวยดีว่ะ เมื่อไหร่จะถึงนี้โอ้ยเลยมาแล้วฮะ ตรงไปอีกนิดนึงเดี๋ยวนะฮะ โอเคประมาณตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอเคขึ้นไปฮะ เราจะขึ้นเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะเจอนะฮะหรือว่าถ้าเราขึ้นสุดแล้วไม่ไม่ถ้าไม่เจอเราก็จะโดดลงมานะครับ ถ้าถ้าเจอก็จะดีใจแต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับผมเราถือว่าเราใน success แล้วฮะเราได้ ถ่ายคลิปตามนู้นแล้วนะฮะว่าแบบทำให้แบบฉบับคนไทยไงว่า gtaonline เนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะไอ้ ufo เนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ยเหนือเมฆละเหนือเมฆถึงยังเนี่ยยังไม่เจอเลยยังไม่มีวี่แววเลย ไม่มีวี่แววเลยอะ อะไรอ่ะ จะเจอไหมอ่ะ นานจังเลยอ่ะ ขึ้นนะขึ้นเรื่อยๆครับผม ตายแล้วจะไม่เจอจริงเหรอ โอ้จะไม่เจอจริงเหรอเนี่ย โอ้ตาย ชิบหาย ตกลงมันไม่มีเหรอวะ โห นี่ผมจะขึ้นมาสุดแล้วนะ ไม่อยู่หน่อยเหรอ ไม่อยู่หน่อยเหรอ เฮ้ย แป๊บนึงนะ อืม นี่ขึ้นมาสุดแล้วนะ ยังไม่ยังไม่มีอีกเหรอ หานานแล้วนะ หานานแล้วนะเฮ้ย นานจังเลย เฮ้ยแป๊บแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะฮะออกไปข้างนอกแป๊บนึงฮะมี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 ธุระปล่อยปล่อยปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ได้ไหมกดไม่ได้ด้วย เฮ้ยแต่แต่ถ้าเป็นคอทองเนี่ยมันน่าจะอย่างนี้นะเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงเฮ้ยนั่นเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอเฮ้ยเจอเหรอ เฮ้ยใช่ป่ะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้กดถ่ายเลยฮะกดถ่ายคลิปไว้เลยฮะโอ้โห success แล้วฮะคลิปนี้คลิปนี้ success แล้วครับ success ครับผม success นะฮะโอ้โห เราได้มาถึงจุดจุดนี้นะฮะจุดที่เข้าใกล้กับเอ่อ ufo มากที่สุดนะครับในชีวิตผมเนี่ยในครั้งนี้ครั้งแรกเลยนะเนี่ย นี่ครั้งแรกเลยนะฮะที่ได้มาเจอ ufo นะครับ อุ้ยหน้าหน้าจอเริ่มลายแล้วอุ้ยอุ้ยจอจอจอ จอดได้ไหมอะ จอดได้ไหมอะ จอดได้ไหมอ่ะวางล้อแล้วเนี่ย วางล้อแล้วฮะ ลองลงจอดกันฮะ มันจอดได้ไหมอ่ะ มันจอดได้ไหมเนี่ย โอ้โหเราเจอเลยฮะ ufo นะครับ จอดได้ไหมอ่ะ โอเคจอดได้ฮะไปครับลงครับผมลงฮะ โอ้โหเราเจอของจริงแล้วฮะ ufo นะครับ โอ้โห โอ้โห ผมมีความสุขมากเลยนะตอนนี้โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากมาเจอ ufo นะครับ ก็ ลองทำดูนะครับ หนึ่งจุดสามจุดหก นะครับว่ามันทำได้หรือเปล่า ถ้าทำไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ หรือว่าถ้าทำได้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ผมถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์นะครับ หรือว่าถ้าชอบหรือว่าอยากติดตามต่อนะครับ ก็ ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้ามีเจออะไรแปลกๆอีกเดี๋ยวจะพามาอีกนะครับ เห็นเขาข่าวลือกันด้วยนะครับว่า หนึ่งจุดสามจุดหก เนี่ยเจอบั๊กเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างใต้หน่อยดีกว่าฮะอุ้ยดีใจอ่ะเฮ้ยเจอเจอได้ไงวะเนี่ย โห ข้างล่างฮะ เราลองไปดูข้างล่างกันหน่อยดีกว่าฮะ โอ้โห ดูดิฮะ ดูความสวยครับผม ดูความสวยฮะ เอาฮอชนได้ไหมไหนๆก็มาแล้วฮะ เอาฮอชนได้ไหมฮอขึ้นมาให้สุดฮะ โอ้โห เฮ้ยนี่เราถ่าย Rockstar เนี่ย Rockstar สามารถทะลุเข้าไปได้นะครับอืมอย่าลืมนะ กล้องของ Rockstar เนี่ยสามารถทะลุออกเข้าไปได้นะครับ ก็ <laughs> เดี๋ยวตอนจบคลิปก็เดี๋ยวจะมีนี่มาให้ดูด้วยครับ เดี๋ยวจะมีเอ่อ Rockstar Editor ให้ดูด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ เอ้ย โอ้โห ตายเลย โอเคครับผม เดี๋ยวมี Rockstar ให้ดูด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม